สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาชมพระหลวงพ่อปาน พิมพ์ ทรงเม่นบัวชั้นเดียวกันนะครับ ที่เห็น3องค์นี้ จะมี แท้อยู่2องค์ แล้วก็ ไม่แท้อยู่1องค์นะครับเป็นพระปลอมอยู่1องค์ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ คิดว่าองค์ไหนเป็นองค์แท้ และองค์ไหนเป็นองค์ปลอมนะครับ จะดูเหมือนกันหมดเลยนะครับจะดูเหมือนกันหมดเลย แต่ว่ามันจะมีเพี้ยนนิดๆลองนะครับ องค์หนึ่ง องค์หนึ่งองค์สองหรือว่าองค์สามที่เป็นพระปลอม นะครับ ให้ดูกันนะครับอันนี้องค์ที่สาม นะครับองค์ที่สาม อันนี้องค์ที่สองนึกในใจไว้นะครับ องค์ที่สอง อันนี้องค์ แรกนะครับองค์ที่หนึ่ง อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง แล้วก็องค์ที่สาม เพื่อนๆคิดว่าองค์ไหน ปลอมครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ของฝีมือเขาก็ทำได้ใกล้เคียงมากนะครับมากถึงมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับให้ดูด้านหลังบ้าง นะครับ องค์ที่สามองค์ที่สอง องค์ที่หนึ่ง พอดูด้านหลังอย่างนี้เพื่อนๆก็คงจะ คาดเดาได้เห็นไหมครับ ว่า องค์ไหน ที่เป็นพระฝีมือ นะครับ ผมก็ขอเฉลยเลยนะครับ องค์ที่สามนะครับที่เป็นพระฝีมือ นะครับองค์ที่สาม ทำไมเหรอครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ จะอธิบายให้ฟัง อันดับแรกเมื่อหยิบพระดูเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่รู้ขนาดถ้าหากเรามีเดียวๆเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนได้เพราะว่าเราไม่มี เขาเรียกว่าเราไม่มี องค์มาเปรียบเทียบอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ คราวนี้ อย่างองค์เนี้ยที่เป็นองค์ฝีมือเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า เส้นยันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยคมนะครับ มันเป็นเส้นบางๆนะครับเส้นบางๆและก็บัวใต้ฐานเนี่ยก็จะเส้นบางๆนะครับบางๆเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ย ความ ใหญ่ของเส้นยัน นะครับความใหญ่ของเส้นยัน ลำตัวจะบางกว่าเห็นไหมครับลำตัวบางกว่า หน้าจะคล้ายๆกันหน้าก็จะเล็กกว่าเห็นไหมครับ แต่ตัว อะเนี่ยดูจะคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับคราวนี้ดูบัวใต้ฐานบัวใต้ฐานเนี่ยเส้นก็จะหนักแน่นของแท้ๆเนี่ยเส้นก็จะหนักแน่นเห็นไหมครับอันนี้ก็จะบางๆนะครับจะบางๆผิวๆนะครับ ยิ่งมาดูตัวเม่น ก็จะรู้เลยของแท้เนี่ย นะครับของแท้เนี่ยเขาจะอ้วนๆอวบๆอ้วนๆเห็นไหมครับแต่ของปลอมเนี่ยตัวเขาจะบางๆเห็นไหมครับขาโดยเฉพาะขาเนี่ยก็ผอมลงไปเลย นะครับขาเนี่ยจะผอมลงไปเลย เนี่ยอันเนี้ยถือว่า ของฝีมือและดูปากนะครับของดูหัวนะครับดูตรงหัว องค์ของฝีมือเนี่ยหน้าก็จะเล็กๆเห็นไหมครับปากอ้ากว้างมากแต่ ของแท้เนี่ย เขาจะ พอดีพอดีนะครับก็จะสมส่วนนะครับ โดยเฉพาะทางหางเนี่ยเห็นไหมครับ หางเนี่ยของฝีมือเนี่ยก็จะบางเล็กกว่านะครับสรุปรวมว่า ของฝีมือเนี่ยเขาจะ เล็กกว่า บางกว่า แต่ถ้าหากว่าไม่มีให้เปรียบเทียบอย่างนี้เราก็จะไม่รู้ก็มีสิทธิ์จะโดนได้อย่างผมก็โดนมานะครับ อย่างผมก็โดนมาคราวนี้พอมาดูข้างหลังเนี่ยนะครับของแท้เนี่ย ขนาด เห็นไหมครับ ของแท้เนี่ยก็จะเล็กกว่า ของแท้เนี่ยเขาจะเล็กกว่า เห็นไหมครับแล้วก็ ของฝีมือเนี่ย กรวดทรายเนี่ยเขาจะเส้น เขาจะเม็ดใหญ่กว่านะครับเขาจะทำรูด เหมือนกันนะครับ ใหญ่เส้น กรวดเขาจะเส้นใหญ่จะเม็ดใหญ่กว่านะครับ แต่ของ แท้เนี่ย เขาจะ ละเอียดกว่านะครับจะละเอียดกว่าและโดยเฉพาะเนื้อเนี่ย เนื้อของแท้เนี่ยเขาจะแน่นนะครับเพราะพระได้อายุ100 ปี นะครับพระได้อายุ100 ปี คราวนี้ดู ข้างบนนะครับ ดู ผงอุด ผมได้ อธิบายไปหลายครั้งแล้วว่าสีจะเทาๆจะแน่นๆและในผงอุดเนี่ยก็จะมีเม็ดผงขาวๆและก็มีฝุ่นดำๆนะครับมีเม็ดขาวๆแล้วก็มีฝุ่นดำๆนะครับเนี่ยอย่างเม็ดขาวๆ เห็นไหมครับ เห็นเม็ดขาวๆไหมครับเวลาส่องเนี่ยเม็ดขาวๆเม็ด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 แล้วก็มีผงดำเศษผงดำๆเห็นไหมครับ นี่ องค์นี้เห็นชัดนะครับเป็นเม็ดเม็ดขาวๆแล้วก็มีเศษดำๆมีทั้งขาวทั้งดำ และต้องเก่าได้สมอายุนะครับ เก่าสมอายุพระองค์นี้ถึงแม้ว่าจะดูใหม่แต่ว่าเมื่อส่องเอากล้องส่องดูแล้วจะมีความหนึกแน่นพอสมควร นะครับมีความหนึกแน่นพอสมควร นะครับ ดูนะครับของแท้ เนี่ยของแท้เขาจะ ดูเส้นยันนะครับเส้นยันเขาจะแน่นนะครับเขาจะแน่น คมนะครับแน่นคม อย่างองค์นี้เนื้อแน่นแล้วนะครับเนื้อแน่นแล้ว แล้วดูของฝีมือนะครับของฝีมือ เส้นเขาจะบางเห็นไหมครับตัวเม่นก็จะบาง บัวใต้ฐานก็จะบางๆเป็นเม็ดบางๆเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ก็จะบางหน้าก็จะเล็กกว่าและโดยเฉพาะผงข้างบนไม่มีเม็ดขาวๆให้เห็น นะครับไม่มีเม็ดขาวๆให้เห็นแล้วก็ไม่มีผงสีเทา ก็จะดูบางๆดูมันจะไม่ค่อย คือเรียกว่า ไม่หนึกนะครับผงจะไม่หนึก ถึงแม้สีจะได้แต่ก็ไม่หนึกและโดยเฉพาะเนื้อเนี่ยเนื้อเขาจะ ยังไม่เป็น เรียกว่ายังไม่แห้งพอ นะครับยังไม่แห้งพอ ขนาดเห็นไหมครับขนาดก็ จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับขนาดก็ใหญ่กว่านิดนึง อันนี้คือ หลักการนะครับหลักการแต่ถ้าหากว่ามาเดี่ยวๆเนี่ยต้องพิจารณาให้ดีนะครับมาเดี่ยวๆอย่างเงี้ยต้องพิจารณาให้ดีเลยเพราะว่ามีสิทธิ์โดนได้อันนี้ผมก็โดนมานะครับ ผมก็โดนมานะครับก็ พยายามดูพระแท้ไว้นะครับให้ชินตาไว้นะครับดูพระแท้ให้ชินตา นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เขาจะเป็นเม็ดกลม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 ชัดเจนนะครับชัดเจน หน้านะครับ ตัวเม่งก็จะอ้วนกว่านะครับถ้าของปลอมเนี่ย จะผอมยาวเห็นไหมครับ ของปลอมจะ ผอมยาว เนี่ย ตัวเม่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยดูเม็ดบัวก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เม็ดบัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ บางๆบางๆเนี่ยของเขาจะแน่น ยันเขาจะแน่นลำตัวจะกว้างกว่าแน่นกว่า นะครับอันนี้ก็เอามาให้ สมาชิกดูว่า ของฝีมือนั้นเดี๋ยวนี้ ทำดีมากนะครับทำดีมาก อันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ล้นออกมาจากด้านบนนะครับเนี่ยเนื้อเป็นเนื้อเป็นผงที่ หลุดออกมาจากด้านบนนะครับ นะครับให้พิจารณาอีกทีดีๆนะครับ หลวงพ่อปานเนี่ย เมื่อก่อนนี้ผม ก็ไม่ค่อยราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ขึ้น อย่างไก่เนี่ยก็เขาว่าขึ้นถึงล้านเลยก็ผมก็ยังไม่เห็นการซื้อขายจริงๆเหมือนกันนะครับแต่คงจะมีจริงครับ เดี๋ยวนี้แพงแล้วนะครับ เมื่อก่อนยังไม่แพงผมเก็บไว้เยอะเลยครับ เมื่อก่อนยังไม่แพง เก็บไว้20กว่าองค์ มีทุกพิมพ์นะครับ มีทุกสัตว์พาหนะนะครับแต่ไม่ครบทุกพิมพ์ มีทุกสัตว์พาหนะครบ6สัตว์พาหนะ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ